ต้มมัดไหมจ๊ะ
ไหนไหนตั้งอยู่ไหนครับตั้ง
จ้า
ตามมา
แต่มันมากดน้ำใช่ไหม
หนูเอาอะไรหนูจะเอาอะไรอ่ะ
ต้มมัดไหมจ๊ะ
เมนูอยู่ไหนอ่ะ
กดเครื่องดื่มก่อน จากนั้นก็เลือกเอาว่าจะกินน้ำอันไหน
ต้มมัดใส่ไส้หมูสับอร่อยนะคะ
อ๋อหนูเอาไหนอ่ะกดเออ
กรุณาใส่เงินตามจำนวน
ใส่เงินตามจำนวนโอ้โหสะท้อนแสงหน้าดูเลย ต้องมากดกลางคืน
อ่ะ ใส่เข้าไป เออ
ว้าวเข้าไปแล้วหนึ่งอัน โอ้น้ำก็รั่วมาทางนี้
ที่ใช้บริการบุญเติม
โอ้โห
อ่ะหยิบเอาเงินทอน
มีเงินทอนด้วยนะ
เงินทอนแล้วก็หยิบเอาน้ำด้วยครับ
โอ้โห
ระวังระวังหัว
ทีละอย่างทีละอย่าง
โอ้โห
โอ้โหไหนไหนโชว์ดิโชว์ให้ป๊าป๊าดูหน่อย
โชว์ให้ป๊าป๊าดิไปโชว์ให้ป๊าป๊าดูซิหนูกดอะไรได้
ว้าว
เย้ชูให้ป๊าป๊าดูดิชูให้ป๊าป๊าดู
เย่ อ่ะต่อไปต่อไปเอาอะไรดีเอาอะไรดี
ที่ต้องการกรุณาเลือก
โอ้เป็นเครื่องดื่ม
ป๊าอะไร
รายการ
เอาเป๊ปซี่เป๊ปซี่
เป๊ปซี่มากดเป๊ปซี่ให้ป๊าอ่ะอันนี้วางไว้ก่อน
ใส่ไส้ไหมคะอร่อยนะคะ
อ่ากดแรกกดที่เป๊ปซี่
เออ
จากนั้น
จำนวน
ใส่เงินเท่าไหร่ใส่เงินเท่าไหร่
ใส่เงินเท่าไหร่คะ
ใส่เงินเท่าไหร่เลขอะไร
เลขอะไร อ่ะ
13ใช่ไหมโอเคเติมเงินไป13 บาท โอ้โหเอาแบงค์สอดเข้าไปฟุ๊บอุ้ยกินไปแล้ว
ดำเนินการเสร็จสิ้น
เป๊ปซี่ลงมาแล้ว
นี่ เอาวันโอ้โหเอาเงินก่อนอัน
โอ้เป๊ปซี่ ว้าวขอโชว์ให้ดูหน่อยโชว์เป๊ปซี่ดูหน่อย
ของป๊าป๊าชอบ โอ้โหเก่งจังเลย
แต่เป๊ปซี่มีอีกหนึ่งอัน ต่อไปเป็นอะไรดีต่อไปเป็นอะไรดี
ไม่พอแล้ว
เอาอีกเอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ลงเลย แม่จ๋าของแม่จ๋ากินอะไรดีนะ
ที่ต้องการกรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
แม่จ๋ากินอะไรดีครับ แม่จ๋ากินกาแฟใช่ไหม
ไม่อร่อยหรอก
เหรอ เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าไหม
ไม่ ที่รัก
แม่จ๋ากินอะไร
เอาน้ำแดงเหรอน้ำแดงน้ำแดงนี่น้ำแดงอยู่นี่นี่นี่น้ำแดงอันนั้นโค้ก
น้ำแดงน้ำแดงอยู่ไหน
น้ำแดง
กรุณาใส่เงินตามจำนวน
ไว้กดโค้ก ไม่กดน้ำแดงล่ะต้องใส่เงินเท่าไหร่ครับต้องใส่เงินเท่าไหร่ครับบอกใส่เงินเท่าไหร่
อ่ะ
มัดไหมคะใส่ไส้หมูผัด
หยอดเข้าไป หยอดเข้าไปหยอดเข้าไป
ต้มมัดไหมจ๊ะใส่ไส้หมูผัด
เข้าไปแล้ว
ดำเนินการเสร็จสิ้น
โอ้ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ขอบคุณที่ใช้บริการบุญเติม
ต้มมัดไหมจ๊ะใส่ไส้หมูผัดจ้า
อ่ะ โชว์ป๊าป๊าด้วย
โอ้นี่เป๊ปซี่หยอดเหรียญ ไม่ต้องมีคนมาบริการเนาะ
เย้ ตังเหรียญเยอะแยะเลยป่ะ
โอเค เรียบร้อย แต่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวหน้าเราจะไปกดอะไรตามไปดูกันนะ
มันเย็นมากเลยหนูจะกินเหรอ